ตอนนี้กล่าวถึงปัตตาจารา สาวสีซอยคอยสามีบ่เข็นไงจากว่าไปทางใด ฝนกะตกบ่เอื้อนดงไม่กะมืดมัว ผัวของนางกะบอกคงหันอวยคืนมา ปัตตานางทนทุกข์ยังยมมานาจอย นับ อันว่าบุตราน้อยในคันก็เลยขอดเป็นผู้ชายอีกซ้ำด้วย ทางเสียงให้สนั่นไพร ฝนบ่หยุดพักให้ลมกะปันทวีพัดดึกสงัดพงไพ อึงบักอย่างข้างห้อง จากเสียงกบหรือเสียงฟ้าเขียดจะนานั้นนี่ชะนีปวด ปวด ปวดปวดท้องอยู่ถึงไม่ดอกจองโหนลูกสองคนห้องหำไห้พองย่านโมเสือสิง มันได้กินเสียงคนสิแล่นบนเข้ามาไกล สองกุมารเฮงให้จากสิทำฉันใดอ่อยได้ กะบออยู่ นางนางโคดขี้โคอุ้มลูกไปใต้ทองสามพังแจ้งสว่างตาสัวว่ามันสิงงแจ้งพ่อปันว่าสามเดือนนั่งอุตสาทำเพียรคอยระวังบทไว้ ตาวันใส่แสงจ้า ปัตตานางปันผาโหม เอาหอคุ้มลูกน้อยจึงก่อยอุ้มกอดเอา ลูกผู้ใหญ่กะจังเบาถามหาพ่อบิดา ว่าแม่เอ๋ยแม่พ่อเฮาไปทางใด จากว่าเล่าไปทางใดโสปล่อยไล่เฮาทิม มองดูริมสองข้างมองเบิ่งทางปวดยัง นางจึงบอกลูกผู้ตนคนพี่ขยังไว้ พอเจ้าไปทางนี้มาไว้ไว้ ไปหาพ่อ มือขวาอุ้มคนปลายมือซ้ายจุงผู้ตนตามส้นของหาม มือขวาอุ้มคนปลายมือซ้ายอุ้มผู้ตนตามคนสองหา สามีเอ๋ย เจ้านั้นไปนอใสเด ไปใส่ เด บอกคง เต้า ใช่ไงไปตาดโฟดจักไปข้างดอกอยู่วางได้เงียบทั้งลูกน้อยก็ห้องให้ไผสิซอยบอบมีเลยอารุณเผยไข่แสงเกมาสายขึ้นไปยืนงูคอจ้องมองหาผัวจนรอบทั่วเห็นแต่ห้อยพี่ผัวกัวตัดไม่ดอกฟดกอง เอ๊กองไม้พี่จุนตัดใหม่ๆอยู่ตัวนี่ฝนก็ตกผ่านไปวังหันจากว่าท่านได้หลบห้อยอันใดอยู่ เลียบเลียบเลียบไปมองไปเอ๊ะข้างหน้าคือเป็นห้อย เอ๊ะ อันใดเกิดขึ้นนอนนี่เนาะคือจังเป็นคนนอนตาย ตานั่งมองไปใกล้บอนจอมปลวกพ้นดินเกือบนางวีนสลบตาย เมื่อลูกชายนั่นจะว่า ว่าตันเดเมตันเด เมพ่อของเฮา เล่าหลักมานอนลีนี่เฮามา บ่บอกสั่ง แม่เอ้ยแม่แม่นเล่าเครียดหยัง นอนบ่เตียงบ่เฟินตะเว้นขึ้นบ่ตื่นมา ปะตานางมองบังหน้า บ่แม่นพี่นอนหลับ แท้ที่จริงคือผัวตาย แต่ลูกชายบ่จากหู โอ้ยสมสุวาเด็กเด็กเด็กน้อยบลูยังเดียงสายังโน จังไหนจังเข้าใจว่าพอนอนหลับจังสารลูกเอ้ยลูกสมมาเป็นเด็กน้อยเนาะ เป็นน้ำกูนี่เป็นบ้าลักนี่มาใครผัวยากที่จึงจากโลกนี้ไปจอยบอดเต้าคืน เมืองกายานั่งเนื้ โลดดำด่างปนเขียว เป็นน้ำฉันคนเดียวบ่าวพี่ชายจังตายจอย อ่อนซ่อนเดอ่อนซ่อนหายซ้ำล้อผัวมาตายโพดกูนี่ชาติสู้ นี่บ่ พ่อแม่ลูกลืนพ่อลืนแม่ผีแกเขาหมอนรก มันก็สิคือปัตตาจาราที่ได้พบได้พอได้ประสบกับตัวเองอยู่ในขณะนี้ละ มันคือมาเป็นจังสี ได้ความลืน ได้ความเอาแต่ใจเจ้าของ ได้ความเอาแต่ความคิดตะของตามใจความคิดสัวๆผิดๆผลสุดท้ายก็เจอ เจอกับตัวเอง คิดไปคิดมาก็สมน้ำหน้าตัวเองเหลือเกินนาสิตายก่อนพี่ พี่จุน ปัตตาจาราขอโทษขออภัยหลายๆ คันปัตตาจาราบ่ลืนพี่ก็คงสิบ่เป็นแบบนี้ โอ้ ว่าพี่จุนทุนหัว มาสร้างตายจากน้องผู้ของท่าเพิงเพิง ลูกสองคนของเฮากะสิเป็นกลำพา ไผสิลำน้ำฉันนอพี่โน ตายกะตายอยู่กลางพงไพ อยู่ผู้เดียวโน อาย ตายบ่พร้อมตายบ่ไข่ บ่เป็นหวัดเป็นไอเมียบ่ได้ปัวปินตายก็ตายเกือบขินดิน บังสุกุลบ่ได้ขามวนปูป่าสิญาติน้ำน้ำอายกะบอบมี มวนพระสงฆ์กะบอบมีมาไข่กุศลาชีสอง ญาติกาพี่น้องบ่มีได้ทรงสการ ผลถิ่นท่านบ่มีอุทิศให้ไก่เฮือนซานบ้านพ่อเม กระดานแปะ นอแผ่นแป้นบ่มีแล้วสิเข็ดลม ตายอยู่ในกลางดง ไผ สิขุดหลุมฝังเมียน ดินถมกายโนอาย เพีย เสียมสิขุดกะบ่มีเป็นผู้ใดสิขวัดใด คือค่อยหมาขวัดแง่ดมลูกกินไอ สิเอาไฟใส่เผาอาย มาจนใจน้อย ไฟ สีโจดกะบ่มีเป็นมีไฟกะขาดไม่ฟืนนั่นกะเปียกฝน ลูกสองคนบัดอุ้มข้ามแม่น้ำไผสิซอยอีนางจับจังแม่นขัน จังแม่นขาบซ้ำยกหินขึ้นเต็งคาง คุณ พี่เอ๋ย ให้พี่นอนเนาคางกลางพงพาย ใบไม้คอก่อนเด้อข้านั่งไปฮอดบ้านแม่ นางไปฮอดบ้านพ่อจังสิเตือนพวกพี่น้องมาฟังเมียนสากกาย น้องขอไหว้ครั้งสุดท้ายอภัยโทษขั้นเกินผัวยากครอบตัวฉันเองบ่าวพี่ชาย อภัย บาง ลาก่อนเด้อ เจ้าผู้มีแต่เพียงร่าง หลับตาสา จะได้ห่วงสุดจมได้ท่านทั้งดวงสุดหัวใจจอมดวงนั่นก็คือลูกน้อยนางสิเลี้ยงเพื่อพี่ชายขั้นเป็นห่วงน้องหลายก็ให้ไปรอทาสาลาแดงบนแยกแบง จังค่อยยังขึ้นโซฟา โซฟาไปพร้อมอ่อนปาตาเด้อพี่เด้อ โอ้ อนาถวาสนาชาตาเออ ชาไหน เลยจึงต้องพลากจากกันนี้ ต้องคืนขมตรมในดวงชีวิต โคตรลาทีตนะพี่จ๋า อย่า ลาย ขอให้พี่จงไปดีมีความสุขจะห่วงเมียห่วงลูกผูกพันกับสัญหา ไปเถิดพี่ไปเมืองเมนแดนสวรรค์ชั้นเทวา อย่าอาลัยอาวรณ์ให้ ร้อน ใจ โอ้ ว่าใส่ใจน้องให้พี่ไปคอยตาปตานางอยู่เทิงฟ้าจนย่อนเด้อพี่เด้อ นางจึงบอกลูกอ่อนกาบสาพอลูกลาพ่อเจ้าเมื่อยให้เล่านอนหลับไปบ่มีวันกลับหลับบ่มีวัน ไปบ่มีวันคืนก็ตื่นมาคืนของ เอาทั้งสิขึ้นบ่มีแล้วเดียวว่าเศร้าหันใจแม่นเอิ้นได้ก็เอิ้นเปล่า น้ำตาไหลบ่เขียดเบาเสียดายเด้ มาสร้างตายเทละนอ พี่จุน นั่นเด้อ